ช่วง ชีวิตคู่ รู้แล้วมีความสุข
ในช่วงของชีวิตคู่รู้แล้วมีความสุข นะครับสำหรับการใช้ชีวิตมันก็ต้องรู้กันนะ ถ้าคนสองคนไม่รู้กันนะฮะ แล้วก็ไม่พยายามที่จะปรับ สิ่งต่างๆมากมาย ให้มาอยู่ด้วยกันได้เนี่ย ผมมองว่า เส้นทางชีวิตมันอาจจะสั้นนะ เส้นทางชีวิตมันอาจจะสั้น มันอาจจะเดินไปด้วยกันไม่ถึงฝั่ง ฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เรามีความจำเป็นอย่างสูงที่จะต้องรู้กัน มันก็เป็นสิ่งที่ดีเพื่อจะได้รู้จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละฝ่าย สำหรับ ช่วงนี้นะฮะเรามาดูว่าอีกหนึ่งคู่นะครับคือคู่อาทิตย์กับคู่เสาร์ ฉะนั้นสามีคู่ใด นะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระหว่างแดงกับม่วงเนี่ย นะครับ ซึ่งเป็นคู่มิตรกันอยู่แล้วนะครับตัวนี้คือเป็นมิตร ในส่วนของ คู่ธาตุนะครับเป็นธาตุไฟเป็นคู่ธาตุไฟ อาทิตย์ก็ไฟ นะครับในส่วนของ เสาร์นี่ก็ไฟ แต่เสาร์นี่เป็นไฟแปลก นะครับเป็นไฟที่ไม่ได้กระตือรือร้นมากมาย นะครับแต่ก็ยังมีความเป็นไฟนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็มีความร้อนของมันในโอกาสและก็จังหวะ ถ้าพูดถึงว่าผู้ชายเป็นอาทิตย์ผู้หญิงเป็นเสาร์ ฉะนั้นเนี่ยลักษณะก็ชัดเจน เรื่องประเภท active กับไม่ทีฟเนี่ย คนละอย่างเลยเพราะว่าคนวันเสาร์ไม่ได้ใช่คนที่ active มาก นะครับเรื่อยๆอะไรก็ได้ สบายสบาย มันคนละเรื่องเลยนะครับทั้งๆที่เขาเป็นคู่มิตรเหมือนกันแล้วก็เป็นคู่มิตรในธาตุไฟด้วย แต่ความกระตือรือร้นต่างกันอย่างกับฟ้าเหวครับ คนวันอาทิตย์โอ้โหไม่ได้นะครับทำนู่นปุ๊บปั๊บทันทีนะครับไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีความเป็นไฟที่ active สูงเพราะมีความเป็นหนึ่ง แต่7เนี่ยมันเกือบจะท้ายๆแล้วเนาะนะครับถ้าเรานับไปจริง1 2 3 6 7เนี่ยเกือบท้ายแล้วมันเริ่มไม่ act แล้วมันเริ่มไม่ act ไม่ถีบแล้ว นะครับถ้าช้ามากเดี๋ยวอาจจะโดนตีบก็ได้ <laughs> ซึ่ง ดังนั้นเนี่ยด้วยความเป็นอาทิตย์มันก็จะมีความ active อยู่ในตัวเองอยู่ตลอดเวลามีความเชื่อมั่นบุคลิกมันธรรมะทำแมกระฉับกระเฉง มีมาดมีความสุขุมนะครับ คนเห็นก็เกรงขาม ทำอะไรค่อนข้างชัดเจนตรงจุด แต่ถ้าเปรียบกับเหมือนกับคนวันเสาร์เนี่ยโอ้ มันไม่ค่อยนะมันไม่ค่อยแบบจะเหมือนกับอาทิตย์น่ะ แต่แปลกมาอยู่ด้วยกันได้ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าท่านก็อยู่ด้วยกันได้เพราะมันเป็นคู่มิตรนะครับคำว่ามิตรคือมันส่งเสริมและสนับสนุนกันเป็นธรรมดา นะครับส่งเสริมในด้านความมั่นคงนะครับดังนั้นคุณก็ทำไปฉันก็อาจจะเฝ้าบ้านอยู่บ้านก็ได้นะครับแต่ผู้หญิงเป็นวันเสาร์นะครับเพราะอะไรครับเพราะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเสาร์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรมากมาย นะครับแต่ถามว่าเป็นคนรักสนุกไหมโดยส่วนมากที่ผมเจอคนวันเสาร์เนี่ยนะครับเป็นคนรักสนุกนะเฮฮาเพียงแค่ว่ามันรู้สึกว่าบางอย่างมันก็เป็นคนที่คิดเยอะไปหน่อยนะครับคิดเยอะไปหน่อยคำพูดไม่ได้หวานหรอกครับพูดโป๊กๆเป๊กๆนี่แหละนะครับดังนั้นคือเรื่องของการพูดการจาโอเคอาทิตย์อาจจะดูดีมีสไตล์นะครับดูแบบดูดีมีชาติตระกูลหน่อยนะครับแต่คนวันเสาร์ไม่ได้พูดเพราะหรอกครับแต่มีความจริงใจแล้วทำไมอ่ะแต่เป็นคนที่เขาเรียกว่าจริงใจอ่ะดังนั้นคือถ้าผัวเมียไปด้วยกันเมียเป็นคนวันเสาร์โอเคเมียอาจจะพูดไม่เพราะนะเธอก็พูดดีๆกับเขาหน่อยสิ คนวันอาทิตย์ก็คือผัวเนี่ยจะพูดประมาณเนี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับด้วย ความเป็น ความเรียบง่ายตัวตนแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันแบบ คือโดยปกติของคนวันเสาร์เนี่ยจะไม่ค่อยที่จะโวกเวกโวกเวกโวกเวกโวเวอยู่กับคนหมู่มากสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ ไม่ชอบอะไรที่มันแบบเสียงดังนะครับเหมือนกับคนวันศุกร์นะครับคนวันศุกร์จะเป็นคนที่ชอบสนุกสนานเสียงดังแต่วันเสาร์นี่คือเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่แบบเก็บตัวหน่อยนะครับมีลักษณะนิสัยเก็บตัวหน่อยไม่ค่อยที่จะวุ่นวายหน้านิ่งๆนิ่งนิบกิ๊บเลย หน้านิ่งเงียบนะครับแทบดูไม่ออกแล้วว่ามึงคิดอะไรกูวะ แรกๆคนวันอาทิตย์ไปจีบคนวันเสาร์นี่ก็น่าจะสงสัยนะมึงคิดอะไรกูหรือเปล่าวะเนี่ยวะอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นคือ ถ้า ภรรยาเป็นคนวันเสาร์เนี่ยนะครับก็ ต้องดูนะครับเพราะว่าลักษณะนิสัยของคนวันเสาร์นะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากอยู่แล้วฉะนั้นท่านจะเดาทางเขายากมากบวกกับลักษณะไม่ค่อยพูดแล้วบวกกับอะไรครับบวกกับหน้าตาที่นิ่งกริบเนี่ยโอ้โหดูยากจริงๆนะครับดูลักษณะนิสัยของคนวันเสาร์เนี่ยนะครับเพราะเป็นคนหน้านิ่งนะครับ พิจารณายากเดาทางยากนะมึงโกรธกูไหมเนี่ยหรือมึงดีใจหรือเปล่าตอนนี้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เหมือนกับทำให้ดูเป็นคนที่น่ากลัวโดยปริยาย นะครับมันก็ ถามว่าเป็นคนที่ไม่โกรธอะไรง่ายๆหรอกนะครับคนวันเสาร์เพราะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดรอบคอบนะครับ พูดอะไรก็เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่บางครั้งก็พูดเข้าใจยากเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นด้วย ความเป็นเสาร์ถ้าเมียเป็นเสาร์นะครับถ้าเมียเป็นเสาร์ผัวเป็นอาทิตย์ฉะนั้น มันก็คงที่จะถูกโฉลกมากกว่าถูกโฉลกมากกว่าคือหมายความว่า ผู้นำมันต้อง active ถูกไหมผู้นำต้อง active ผู้ตามก็ อะไรก็ได้เรื่อยๆสบายๆไม่เยอะนะครับแต่เวลาคิดเวลาพิจารณานั้นกูค่อนข้างละเอียดยิบเลยนะ คนวันเสาร์เนี่ยนะครับคิดอะไรละเอียดยิบคุ้มไม่คุ้มดีไม่ดีนะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่าให้คน วันเสาร์เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเกลียดหรือโกรธใครเพราะว่า ถ้าได้เกลียดได้โกรธได้เข้ากระดูกดำฉะนั้นสามีที่เป็นคนวันอาทิตย์เนี่ยอย่าพยายามนอกลู่นอกทาง เพราะว่าด้วยจริตอย่างหนึ่งของคนวันอาทิตย์คือเป็นคนที่เจ้าชู้แต่ไม่แสดงออก ดังนั้นความเจ้าชู้ที่ไม่แสดงออกถ้าเมียจับได้แล้วตายเลยนะครับเพราะว่าคนวันเสาร์เนี่ยนะครับไม่ได้ สุงสิงหรือวุ่นวายอะไรมากมายไม่ได้จู้จี้จุกจิกในชีวิตมากมายนะครับแต่ถ้าจับได้คือตายเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้ามองกลับกันนะครับถ้ามองกลับกันเนี่ยนะครับ คนวัน ถ้าเกิดเมียภรรยาเนี่ยมาเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม มันก็จะกลับตาลปัตรกันผู้หญิงเป็นคนที่ค่อนข้าง active นะครับมีความมั่นใจตัวเองผู้ชายก็เรื่อยๆสบายๆสุดท้ายเหมือนกับว่าอ้าวเหมือนกับผู้หญิงเนี่ยจะทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวมากกว่าผู้ชายอีก นะครับแต่มันก็ไม่ได้เสมอไปหรอกแต่ด้วยลักษณะนิสัยก็หมายความว่า ถ้าผู้ชายมาเป็นเสามันก็จะเหมือนกับนิ่งๆเงียบๆไม่ active อ่ะไม่ active กับชีวิตเท่าไหร่นะก็แล้วแต่ไปเรื่อยๆอะไรจะเกิดก็ว่ากันไปนะครับไม่ค่อยที่จะมองไปข้างหน้ามากกว่า นะครับคือเหมือนกับว่ามองแค่ตรงนี้อยู่กับมันได้กินอะไรก็ได้มาม่าก็โอเคอะปลากระป๋องก็ได้ไม่ใช่ปัญหา วันนี้กินอะไรเธอผัดมาม่าก็ได้หรือเจียวไข่ก็ได้คือมันง่ายจนบางครั้งเนี่ยเฮ้ยมันต้อง act บ้าง active บ้าง กระตุ้นนะกระตุ้นชีวิตบ้างนะครับมันถึงจะแลดูมีชีวิตชีวานะครับแล้วก็คนวันเสาร์เป็นคนกระพูดไม่เพราะอีกนะครับยิ่งเป็นผู้ชายเนี่ยโอ้ยมึงกูเว้ยฮะอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นแบบ แต่คือถามว่าถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยโอ้โหโกรธเลยนะ ถ้าเป็นผู้ชายวันเสาร์พูดเนี่ยคือถ้าไม่รู้จักนี่โกรธเลยนะประเภทหางเสียงไม่ต้องถามหาครับไม่มีไม่รู้ฝังไว้ไหนนะครับคือเป็นคนที่พูดไม่ได้เพราะหางเสียงก็ไม่มี แต่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ มีความจริงจังแล้วก็เด็ดขาด แล้วก็ไม่ชอบที่จะให้ใครมาบังคับไม่ชอบที่จะอยู่ภายใต้บังคับบัญชาหรือว่าอำนาจของใครนะครับชอบเป็นเอกเทศอยู่คนเดียวก็ไม่ตายนี่วาเนี่ยคนวันเสาร์จะคิดประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยนะครับมันก็ยังมีความเป็นอัตตาในตัวตนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควร นะครับแล้วก็ไม่ชอบที่จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรบ่อยๆนะครับน่ารำคาญนะครับคนวันเสาร์จะบอกว่าน่ารำคาญเปลี่ยนอะไรบ่อย อยู่เนี่ยก็ดีโอเคแล้วไงอะไรประมาณนี้ แต่คนวันอาทิตย์ไม่ได้นะครับชอบมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของคนวันอาทิตย์คือมันคือเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองอ้าวดังนั้นก็ถือว่าโอเคคนนึงไม่ได้ยุ่งไม่ได้วุ่นวายแต่ก็อย่าทำให้ฝ่ายนึงเสียใจนะครับหรืออย่านอกลู่นอกทางในสิ่งที่นะครับมันไม่สมควรที่จะเป็นฉะนั้นถือว่าโอเคอ่ะเป็นคู่ธาตุกันเนาะนะครับเป็นคู่ธาตุไฟกันก็ถือว่า อย่าให้ฝ่ายไฟใดฝ่ายหนึ่งนะครับหรือว่าไฟเสาเนี่ยเดือดนะครับถ้าไฟเสาเดือดเนี่ยโอ้โหอาทิตย์ก็เอาไม่อยู่นะครับ ฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคู่รักนี้สำหรับใครที่ มีแฟนนะครับที่เกิดวันอาทิตย์หรือวันเสาร์ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ขอมีความสุขนะครับสำหรับคู่นี้ด้วยเช่นเดียวกันกับรายการเส้นทางดวงโดยผมพัฒน์ ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร ทำไมขายของไม่ค่อยดี ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ควรลงทุนไหมจังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดีปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้กับอาจารย์พัฒน์ ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคลและศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่านและคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร 062 647 9799 062 647 9799 เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ